ซื้อน้ำจิ้มมาเปลี่ยน
โอ้ผมมีเยอะเลยพวกนี้ผมทำมานานแล้ว
เหรอ โอ้โห
ทำมาตั้ง
อ๋อเป็นอาชีพนี้อยู่นะพี่
องค์ประกอบทั้งคันสร้างทั้งคันเลยไปจดทะเบียนอะไรไม่ผ่านทำ
อ๋อ
เออพี่เขาจะบอกเลยจดทะเบียนยากมาก
ขี้เกียจทำ
ได้ได้ได้ครับผม มา
แต่ไปเรียกมา
ผมเป็นเหมือนเขาเรียกว่าก็ดูแลงานขายด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เป็นเซลล์โดยตรงเพราะว่าเวลาเราขายส่วนใหญ่จะส่งให้ตัวแทน
แล้วจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านเนี่ยมันเสียเพราะว่าน้ำท่วมเนี่ยไอ้เครื่องนี้ช่วยได้ไหม
นี่ไอ้ตัวนี้มันจะช่วยหาสาเหตุครับ มันจะช่วยหาสาเหตุว่าเอ้ยไอ้เสียเนี่ยมันเสียเพราะอะไรจริงๆน้ำท่วมไม่ยากนะพี่
แสดงว่าไอ้ตัวนี้มันใช้วิ่ง
มันรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตรงนี้ใช้ได้
มันรู้ว่า
จำแนกได้เลย
แต่ไฟเบรกไฟหน้า
มันจำแนกได้ว่าคือมันจำแนกได้ว่าอะไรเสีย
ไปหน้าด้วยป่ะ
ขดลวดช็อตกันหรือเปล่า
ใช่ใช่ไฟแปลงไฟ 12
มันรู้ทีนี้จะรู้ว่าขดลวดช็อตกันหรือเปล่ามันจะรู้ว่าไอ้แผงวงจรที่อยู่ในนี้เสียหรือเปล่าเพราะถ้าโดนน้ำท่วมแต่จริงๆนะโดนน้ำท่วม ที่เปิดตัวนี้ออกแล้วก็ทำความสะอาดส่วนใหญ่เป็นสนิมข้างใน
ก็คือต้องให้ช่างเพราะว่าเราทำมาแล้ว น่า
ก็ให้ช่าง
จะช่าง
แต่จริงๆอ่ะบอกช่างว่ามันไม่ได้น่ากลัว
แต่สมมติถ้าเกิดยังไงอะไม่ใช่เครื่องนี้แล้วให้ช่างเช็คได้เลยได้หรือเปล่า
จริงๆก็เปิดออกดูก่อนก็ได้ คือไม่ถ้าไม่ให้ช่างเช็คพี่ก็เปิดให้ช่างเปิดเสร็จแล้วก็ดูเปิดภาพดูด้านนอกเพราะส่วนใหญ่ถ้ามันเกิดแช่น้ำหรือว่ามันไม่ได้วิ่งนานนะของอันเนี้ยระหว่างแกะตัวเนี้ยมันห่างกันนิดเดียวทำให้มันเกิดสนิมพอเกิดสนิมแล้วมันจะเคลื่อนที่ไม่ได้เลย
แต่ถ้าเกิดมันหลายปีแล้วอย่างนี้เขา
ก็เหมือนกันลักษณะก็คือเกิดสนิมข้างใน
ออก สนิมออก
พอเกิดสนิมข้างในพี่ต้องดูก่อนว่าเปิดออกมาแล้วมันไหวไหมที่จะไปต่อถ้าสนิมมันกินลึกกินแม่เหล็กกินนู่นกินนี่ไปก็อาจจะทิ้ง ตัวนี้พังต้นนี้ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยวิธีการที่ขัดสนิมก็อาจจะใช้เครื่องมือขัดสนิมทั่วไปใช้โซแนกเข้าไปฉีดแล้วก็ไล่สนิมออกมาพอไล่เสร็จก็ประกบเข้าเหมือนเดิมแต่ก่อนประกบก็อาจจะทากาวบริเวณนี้ก่อนแล้วก็ประกบกัน
แล้วไอ้เครื่องนี้นอกจากช่วยหา
หาสาเหตุใช่ครับ
สาเหตุ ของกรณีใช้ จักรยานไฟฟ้าแม่บ้านเนี้ยมันช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง
คือไอ้เครื่องนี้ใช่ไหมเครื่องนี้ใช้เช็คอย่างเดียว
ใช่ใช่ ใช้อย่างเดียว
นะครับแต่จักรยานไฟฟ้าแม่บ้านเนี่ยเขาจะชอบไปเปลี่ยนกล่องนี้กัน มันช่วยให้แรงขึ้นและก็ประหยัดขึ้น
เครื่องจูนเนี่ย
ใช่ครับอันนี้เขาเรียกว่ากล่องจูนคือจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านมันจะมีกล่อง
ใช้ ใช้ได้กับตระกูลนี้ค่ะ
ใช้ได้ทุกอย่างครับ
กับรถยนต์ไฟฟ้านะคะ
ใช่ ใช่ใช่คือถ้ารถเราใหญ่ต้องใช้กล่องใหญ่รถเล็กก็ใช้กล่องเล็กแต่ว่าถ้าเอาตัวนี้ติดตั้งเข้าไปในรถไฟฟ้าแม่บ้านรับรองแรง
ไม่ใช่เรื่องความ
ไปเท่าไหร่อะไรเลย
ความเร็วแล้วก็ประหยัดไฟด้วยนะประมาณนี้
กาแฟ โอ้ยนี่ ขับรถทั่วประเทศเลยเนี่ยเมื่อวานอยู่นครวันนี้มาถึงนี่ละ
ได้ครับ งานของกระทรวงอุตสาหกรรม จริงๆอบรม แบบเมื่อวานน่าสนใจมากนะครับที่ผมไปอบรมที่นครมา คนเนี่ยสมัครมาเยอะมากจนแบบต้องคัดอ่ะ เนี่ยก็เอาภาพมาให้ดู
แต่ผมจะคุยส่วนจังหวัดจาก
เมื่อวานไปดูนั่นพี่ไก่ เทรน เทรนวิจัยวออ่ะ มีอยู่ข้อหนึ่งเน้นสร้างคน EV ภายใน5 ปีเนี่ย รู้สึกเท่าไหร่ไม่รู้เขามีตัวเลขเลยอ่ะ
ใช่
แต่พูดถึงเนาะถ้าแบบ สายรถซิ่งนี่แบบโอ้โหพวกนี้เก่งจริง แล้วโมเล่นทุกอย่าง
วันนี้ประสบการณ์ของจริงเลย
โอ้โห
รู้จักการไม่เยอะแต่ว่าของจริงเลย เดี๋ยวเขาทำงานได้เดี๋ยว ทำรู้ บอกว่าเราเนี่ย ไล่ยางจับนู่นจับนี่จับ มันเก่งดี
งานเมื่อวานเป็นลักษณะนี้เนี่ย ถอด พาผู้เข้าอบรมถอดลักษณะอย่างเงี้ย
อ๋อเครื่องไอตัว เครื่องอะไร
ของ EV
คอมพิวเตอร์
ใช่
อันนี้รถใหญ่เลยใช่ไหมครับเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับรุ่นใหญ่ มันมีฐานแบตเตอรี่ด้วยคนสนใจมากเลยเมื่อวาน ภาพใหม่เขายังไม่ส่งขึ้นมา แต่ที่ผมไปอบรมมาเนี่ย เรากระทรวงอุตสาหกรรมเขาสนใจเพราะว่า ผมไปอบรมที่ CATL นี่
ที่เมืองอะไรที่
บริษัท ลงหยางครับ เป็นศูนย์ เขาซ่อมกันถึงระดับแบตเตอรี่แล้ว อันนี้เป็นอู่
โอ้เมืองไทยถ้ามีสักอย่างนี้หน่อยนะโอ้โหรับรองแต่ไปซ่อมมันเหลือเฟือเลยงานชุก
ใช่
แนวโน้มมันจะไปเพราะตอนนี้ที่บอกว่าพอใช้ torque สูงๆเนี่ยมันอาจจะไปไม่ถึงมากไงเพราะตอนนี้จริงๆแล้ว อะไรนะพวกเครื่องจักรกลเกษตรอ่ะเขาก็อยากทำนะแต่ว่า
มันหนี
มันยัง
power to X ไม่ไหว
อ้าวน่ะไปไม่ถึง
มันพอไปไม่ถึงนะทุกคนก็มองอย่างนี้ครับยังไงก็ต้องไฮโดรเจน
อ๋อ ใช่
ญี่ปุ่นเขายังมีความหวังอยู่ เพราะไฟฟ้าอย่างเดียวแพ้จีนหมด
ผมกลัวว่าต่อไปญี่ปุ่นมันคล้ายๆกับโนเกียหรือว่า อะไรนะโกดักหรือเปล่ามันจะแบบ
ใช่ครับตอนนี้ก็ใกล้แล้ว
ใช่ไหม
ผมต้องไปเล่นเขา
ว่าประธานรุ่นแรกๆมันประกาศเลยนะไม่เอารถไฟฟ้า100%เลยนะหลังๆนี่เริ่มใจอ่อนจนแบบต้องเจ็ดบริษัทมาจับมือกันเลยอ่ะ
ต้องพูด
เราสู้จีนไม่ได้ครับตอนนี้จีนไปไกลมาก เทคโนโลยีของ BYD อ่ะเป็นรองแค่แบบเทสลา แต่ว่า BYD มันถูกกว่าเยอะ
ใช่ วีดีนี่เจ๊ง แต่นี่ที่ไม่ขาย
เพราะว่าผมไปนั่งดูที่อาจารย์ไก่เปิดให้คนนั้นอ่ะ เขาเปรียบเทียบเลยทำไมราคารถต้องลด300,000อะไรเงี้ยมันเกี่ยวอะไร เขาบอกเซลล์ก็ไม่ได้รู้หรือเซลล์ก็รู้วันนั้นวันที่แบบประกาศลดตู้มโดนด่าเพียบแต่ความหมายคือเช่นคือ การซ่อมบำรุง8 ปีเขาก็ตัดทิ้งไปอะไรเงี้ยคือเขาไปเล่นลูกเล่นที่แบบถ้าถูกลงตอนนั้นก็ไม่ต้องเอาอะไรเงี้ย
ที่กำไรแล้ว
อ๋อ มาเล็ก
แต่จริงเนาะทำไมประเทศไทยไม่ต้องเสริมนี่พี่ยังพูดเลยทำมาหลายปีจดทะเบียนยังไม่ได้เลย คือแบบโอ้โห
ไม่แน่ใจมาตอนแรกนะผมทุกวันนี้ตลาดผมเนี่ยไม่อยากยุ่งการจดทะเบียนแล้ว
เดี๋ยว
ไม่อยากยุ่งเลยแล้วดัดแปลง
ซื้อแบบรถที่มันจะ
ส่วนตัวผมว่ามันเกี่ยวกับการเมืองด้วยเพราะว่าการที่ได้ออกกฎหมายให้จดทะเบียนสมัยแรกๆเลยนะเกือบ20 ปีแล้วผมเขาจะมีคนที่ทำประเภทเนี้ย
ครับ
แล้วเขา
แต่ละเมนูดีไม่ค่อยเข้ากัน
ทำดีมากเลยเทคโนโลยียังไม่มีพวกฟัสเลทอะไรพวกเนี้ย
โน่อย่างนี้สตรอเบอรี่ปั่นอย่างนี้
เขาพยายามไปจดทะเบียนน่ะ
อืม
ทำจนท้ออ่ะ
เอา ปั่น
ทำจนท้อเลย
ครั้งแรกที่เขาไปหา
พี่โอเคไหมพี่
ที่
ผมตรงมานะที่ถ้าจะดัดแปลงก็จะไปต่อรถ
ที่กองทะเบียนไอ้ที่จดทะเบียนเนี่ยเขาถามว่าจะมาจดทะเบียน
ก่อนเริ่มจะถามอาจารย์ว่าใช้กล่อง
ต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างอะไรบ้างยังไงเนี่ย
เบอร์ไหน
อ่าพี่อาจารย์
คำถามแรกที่เจ้าหน้าที่ทะเบียนเขาถามเลยบอกรถคุณกระบอกสูบเท่าไหร่
เขารู้เลยเขา
กี่ซีซี
กี่แรงม้า
<laughs> จบ
เลขเครื่องตรงไหน
เออมีเลขคำนี้แล้วก็ท้อเลย
คือพวก
เอาแล้วตอนนี้เทรนด์นครสวรรค์ไปแบบเหมือนกรุงเทพได้ยังครับตอนนี้
เดี๋ยวนะนครสวรรค์ยังไม่มีขนาดนี้นะ เล่น
เออผมว่าสร้าง community ครับนครสวรรค์เนี่ยคนก็เริ่มเล่นเยอะแล้วนะ
มันไม่เหมาะสำหรับผลิตขายเหมาะสำหรับทำอย่างที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นลักษณะแต่ง
ผมเห็น ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
แล้วถ้าแต่งเนี่ยราคาระดับ หมื่นขึ้นเนี่ยยังไม่มีกลุ่มที่จะมีกำลังที่จะเล่นขนาดนี้
นี่ครับ เนี่ยเราบอกนครสวรรค์รายงานตัว ก็ต้องลองหาครับ
ลองแล้วไม่คุ้ม
ผมว่า เทรนมันมาทางนี้นะ
อนาคตน่าจะดีแต่ผมไม่เอาแล้วล่ะ
คือรถยนต์ดัดแปลงอ่ะผมว่ามันตายไปแล้วมันจบแล้ว ทุกวันนี้ดัดแปลงรถยนต์ใหญ่อ่ะ400,000
อืม
แต่ซื้อเนต้า300,000 กว่า
ใช่ <laughs> ต่างกันซื้อใหม่ดีกว่า
อ่ะ จริงเป้าหมายผมมาอบรมครั้งนี้ผมจะมาดูตัว station ผมอยากทำตัว station ที่ชาร์จ
Station charge นะฮะ
ใช่ ว่า
station charge เนี่ย ในปัจจุบันผมขายถูกมากนะ10 กิโลวัตต์ขายแค่300,000เอง
เป็นตัวชาร์จ ไม่ผมผลิตเองเลยผมจะทำแบบตัวกิ้งก่าครับผลิตแล้วก็จะไปวางตามแบบ feel กับ CJ Mart นะ
เออ
ทำกับ CP อย่าง CP เขาจะทำวางตามเซเว่นฮะตามแต่ละ
ที่พูดถึง AC หรือ DC
DC ครับทำเป็น fast charge ครับ
Fast charge เราได้ EVCC เราได้โปรโตคอล มาแล้วเหรอพี่
ไม่ครับผมแค่คิดเริ่มต้นจะทำแต่มาฟังดูนโยบายผมต้องไปขอหม้อไฟ แล้วก็ต้องมาตั้งในสถานที่เขา ส่วนแบ่งผม3 ส่วนแล้ว ไม่คุ้ม
คือ ที่ออฟที่ผมนะงานที่ผมทำอยู่ก็คือengineering service ก็คือเราหาผู้ลงทุน ปัจจุบันเนี่ยผมก็มี solution ที่มันเกี่ยวข้องกับ สถานีชาร์จโดยตรง
ครับ
ซึ่ง ถ้า หาผู้ลงทุนมาได้ครับ
ผลิตเองหรือว่า จะ
ที่ออฟฟิศทำเองเลย
ไม่ผลิตเพื่อที่จะลงเองหรือว่าต้องมีผู้ร่วมลงทุนมาทำด้วย
เราทำงาน engineering ครับเป็นหลัก
อ๋อโอเคครับผมทำหมดเลย <laughs> ทั้งลงทุนเองทั้ง engineering นะแบบนี้นะครับ
หน้าตาเครื่อง DC Fast Charge นะครับ
ถ้ามัวหาผู้ลงทุนมาทำนะครับไม่ทันจีน
นี่ก็เป็นปลั๊ก ด้านขวามือเป็นโลนะครับด้านซ้ายมือเป็นตัวนะครับ
ปีหน้า ตู้จีนมาก็ลงตูมเดียว
ตรงกลางเป็นตัว ECT นะครับมีทั้งสองตัว
ถ้าอยากหาผู้ร่วมลงทุนลองไปคุยกับ CJ มานะครับไม่รู้ว่าเขาดีลกับพวกกิ้งก่าหรือยัง
เปิดได้ ตอนนี้ก็
พวก
DC Fast
ผมทำอย่างนี้เออขายงาน engineering
เราเลือก
ขายของ
เป็น
แล้วใครทำเงินก็ทำไป
เราปิด
ผมขายมอเตอร์ไซค์ แต่ขายเป็นโมเดล
ไฟ
โมเดลนี้แบรนด์ไหนจะเอา เครื่อง charger พวกนี้ผมขาย component ทุกตัวจะไปทำแบรนด์ทำเอง
ระบบภายใน
แต่ว่าเราดูแล engineering ให้
เป็น
เราดูแลโปรโตคอล
ชาร์จแบบ 2 พอร์ตนะครับ
ดูแลของทุกอย่างในตู้ให้
ตัวนี้รองรับการ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไปวิ่งหาเงินเองไปวิ่งหาแบรนด์เอง
เพิ่มต้นทุนนิดหน่อย
ไปวิ่งหาทุกอย่างเองเราดูแลงาน
เพิ่มต้นทุนแล้วก็
engineering อย่างเดียว
wiring สายเพิ่มนิดหน่อยนะครับก็สามารถเพิ่มได้ตามงบประมาณ
ผมทำหมดเลย ผมทั้ง engineering ทั้งลงทุนเองทั้งวางเอง
และการใช้งาน
ของพวกนี้พวกผมมีอยู่แล้ว แล้วก็ถูกด้วย
ด้านหน้าตู้นะครับเป็นไฟ
ครับ โปรแกรมผมก็เขียนเอง ผมใช้ Flutter
อันนี้เป็น IoT module นะครับสำหรับการ
แล้วก็ยิงขึ้น cloud ง่ายๆแล้วก็เปิด gate
สั่งโฆษณานะครับ จะเอามา
แล้วพี่มี
เสียบเข้าแฟลชไดรฟ์
เขาเรียกว่าอะไร CCS control ไหม
การเปิดผ่าน
พี่ใช้ของตัวไหน
แบตเตอรี่ก็ได้
อ่า
การเปิด
ไม่ยังไม่บอกเอาแค่ง่ายๆคือ
โดยใช้ CG ก็ได้ สำหรับการ
ล้มเลิก
โฆษณา
ไม่ได้
คือ EV Charging อ่ะมันมีเรื่องของโปรโตคอลเป็นหลัก
ใช่ครับใช่ครับ
Power Module
เทสลา
ครับแล้วก็เรื่องของจริงๆเรื่องของการเขียนแอปเพื่อทำ OCPP Protocol เพื่อทำ
แล้วก็ นี้สามารถเข้าดูใน
MQTT ไม่ยากหรอกมันเป็นเรื่องของหาตลาด
ครับ
อันนี้ก็จะมี
เรื่องยากๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่าพี่ต้อง select อุปกรณ์เพราะว่าเราทำเองไม่ไหวหรอก
เป็นที่
เออของจีนหมดแหละครับพวกโมดูลอะไรต่างๆพวกนี้ต้องเอามาจากจีนหมดแล้วเราสร้างเองผลิตเอง
ใช่
เครื่องชาร์จ
ไม่คุ้มหรอกครับ
อันนี้ ที่ออฟฟิศผม
fast charge นะครับ
อันนี้เราทำเองในไทย
โมดูล
ซื้อของมาประกอบ
หน้าตาเครื่อง DC fast
โมดูลพวกนี้ต้อง
ทำ
charge
มาจากจีนหมดแล้วครับ
ใช่
แล้วมาประกอบเอาแล้วเขียนโปรแกรม support
ใช่ใช่ใช่
ครับตัวไหนมันไม่เข้ากันก็สร้าง
จริงๆเนี่ยมัน
API ขึ้นมา
ไม่ยากหรอก
เป็น
ถ้ามีตังค์
แต่ตัวนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่คือเราทำได้เพียงแต่ว่าเราทำแล้วคุ้มไหมคุ้มเสร็จแล้วเราคือมันเอามาทำเงินได้หรือเปล่าเท่านั้น
อีกตัวหนึ่งนะครับที่กำลังขายอยู่นะเผื่อ
สรุป
พามาดู
สนใจ
แบตเตอรี่
พวกผมซื้อแบต
แพ็ค แบตเตอรี่ HC มือสอง
แบบเนี้ยมีเยอะมาก
อันนี้ของ BYD Dolphin นะครับ
ตอนนี้ในสต็อกมีเป็นสิบสิบลูกเลย
นะครับ jumper
กำลังนิยมใช้ครับเอาของนู่นมาของรถไฟฟ้ามาใช่ไหมครับ
เครื่องสแกนนะครับมีสติ๊กเกอร์นะครับตรวจสอบครบ เครื่องสแกนนะครับ
นี่ขายแล้วแต่จะทำอะไรจะทำอะไรก็ได้
นี่ก็สแกนเข้านะครับก็ประมาณ
เอาไปทำเรือทำรถทำบ้านแล้วแต่ของ
ความน่าสนใจของ
ผมไม่มีกลุ่มลูกค้าเลย
แพ็คนี้ก็คือถ้าเรา หรือ SOC นะครับแล้วก็ที่
อ๋อใช่คุณลูกค้าผมเป็นกลุ่มเขาเรียกกลุ่ม
ต้องวิ่งลูกค้า
SOC ของ
ตลาด
ครับ
แบตเตอรี่แพ็คนี้อยู่ที่ 100%นะครับ เราก็ได้ไปลาก
เรือนี่ลงไปยัง
นะครับ ภาพ ND นะครับ
ลงมีทำเรือร่วมกับมอ
มีแล้วใช่ไหม อ๋อ
มีทำเรือ2 ถึง 3โครงการเลยครับร่วมกับมอที่เอาแบบพวกนี้ นะครับไปทำ
ตอนนี้หมอก็เปิดรุ่นนะ
เรือ
เปิดเป็นรุ่น อะไรที่นะพอเปิดเผยอีวีทุกอย่าง
ชิวๆ
แล้วมันมาเล่นเล่น
ก็จริงๆของพวกนี้มีเยอะนะครับถ้าเกี่ยวกับ EV ก็สอบถามมาได้เพราะว่าผมมีของที่เกี่ยวข้องกับ EV ทุกอย่างแต่ว่าเราทำงานอยู่เบื้องหลัง
อืมเข้าใจเข้าใจ
ก็คือ ล่าสุดผมขายมอไซค์เนี่ยเวลาขายมอไซค์ขายทีละพันขายที500คันนะครับก็อันนี้เพิ่งเอาไปทดสอบที่อันนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงเปิดตัวน่าจะปลายปี อันนี้เขาเอาวิดีโอทดสอบมายังไม่ public นะอาจารย์อันนี้ยังเป็น footage คือทดสอบโหดมากเป็นทดสอบที่เขาใหญ่ นี่นะนี่งานที่ผมทำอยู่ก็คือขายแล้วทำ engineer เพื่อเรื่องพวกนี้ ทดสอบโหด ทดสอบโหดมากอ่ะ เนี่ย ก็ประมาณนี้งานผมก็คือ แต่ตัวนี้เขาดีไซน์มาจากจีนแล้วก็คือมาหาว่าบริษัทไหนจะเอาไปทำแบรนด์ เราทำงาน engineering ให้ ก็
อ่าแล้วถ้าสมมติอย่างเช่น ตอนนี้ผมกำลังสนใจเรื่องงานวิจัยที่คือ EV เนี่ยเป็นตัวตั้งต้นแต่ว่าตัวปลายเนี่ยอย่างเช่นเมื่อกี้ใช้เป็นเรือใช้เป็นโรงพยาบาลใช้เป็น
ครับ
อย่างเงี้ยถ้าสมมติมหาลัยจะสมมติผมขอทุนมาเราจะ contact กันอะไรเงี้ยได้ใช่ไหม
ได้ครับผมมีทุกอย่างที่
อ่าอ่า
อยากทำวิจัยเรื่องอะไร
อ่าโอเคโอเค
สามารถก็คือ มีงบมาแล้วมาหาหัวข้อหรือว่าจะหาหัวข้อไปของงบอย่างนี้ก็ได้ผมมีหลายเรื่องเลยที่สามารถทำได้คือในปัจจุบัน
ไม่เพราะตอนนี้คือถ้าเราไปเล่นเหมือนรถยนต์อะไรเงี้ยเราอาจจะไปทันไม่ทันเขาแล้วล่ะแต่ความหมายคือตอนนี้ผมเล็งถึงที่เอาไปใช้ขนส่งระหว่างอย่างเช่นในโรงพยาบาลเองหรือว่า
ใช่ใช่อันนี้น่าทำ
พวกเนี้ยอย่างเงี้ย
นะครับ low speed vehicle
อ่า
ก็คือในปัจจุบันเนี่ยทางเราเนี่ยทางบริษัทผมเนี่ยรับซื้อพวกนี้ เยอะที่สุดในประเทศไทยเลยก็คือซื้อรถ EV จากประกันภัย
อ่าครับครับ
แล้วเราก็เอามาแยกชิ้นส่วนขาย
อ๋อ
หรือถ้าเรา อย่างเช่นเนี่ยในโปรเจกต์ปัจจุบันเนี่ยผมกำลังหาคนทำอย่างนี้อยู่ก็คือทำวิจัยว่าทำยังไงถึงจะสามารถเปิดแบตเตอรี่แพ็คก็คือ ส่งคำสั่งเข้าไป
อ่า
แล้วให้แบตเตอรี่ส่งไฟออกมาเพื่อเอาแบตเตอรี่ลูกนั้นเนี่ยโดยเราไม่ต้องโมเอาไปใช้กับโซลาร์เซลล์ได้เลย
อ๋อเพราะจริงเทรนโซลาร์เซลล์ก็จะมาเพราะว่าต่อไปมันจะเอาไปเก็บประจุใช้
ครับ ใช่ใช่ครับ อันนี้ก็คือที่ออฟฟิศผมมีของพวกนี้อยู่เพียบเลยก็คือพวกรถพังนะครับเราซื้อมาแล้วก็มาดูว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะ นี่ซ่อม
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับแบตมือสอง ของ BYD ครับ
แบตมือสองก็ BYD แพงหน่อยของดีนะครับประมาณ200,000 ขึ้น
200,000
200,000ขึ้น
ถ้า
สภาพอยู่ประมาณไหนครับ
ออร่ากูแคสตัว 40ก็160,000ก็มี
สภาพอยู่ประมาณไหนครับ
SOH 99%
99% โอ
ใช้งาน้ได้นะแบบใช้งานได้ดีอยู่
99 ผมเอามาใช้ได้เลยนะครับ
คือแบ ตดีมากมากมากครับพี่
ไม่เสียอะไรเลย
เราเหมือนแบตใหม่เลย
อ่ะแล้วทำไมเขาขายยกหมายถึงว่าแสดงว่าอุปกรณ์บางตัวบาง
รถอุบัติเหตุ
อ๋อ
บางคันวิ่ง 4,000 โลเองครับ
โอ
เขาขี้เกียจซ่อม
้
คือ อย่างที่อาจารย์บอกเขาไม่มีผู้เชี่ยวชาญนะ เขาไม่มีผู้เชี่ยวชาญนะบางทีมันเมครายงานแล้วก็โยนภาระให้ประกัน
อ๋อ
ประกันก็มองหน้าแต่ก็ไม่หือไม่อือเพราะว่ารับรถเขาเยอะ
คืนเลย
แยกพาร์ทเลย
คืนเลยไม่ต้องคืนประกันเลย คืนทุนเลย
มีโยนภาระให้ประกันเยอะเหมือนกันคือแบบเขาเขียนรายงานมาแล้วเราเนี่ยทำงานให้ประกันภัย ประกันทุกบริษัทประกันเนี่ยตอนนี้ก็คือเราเนี่ยก็คือเขาก็ให้เราช่วยไปดูว่ามันเป็นไปตามที่เขาแจ้งมาไหมอย่างเช่นรถคันนี้ชนมาบอกว่าค่าความต้านทานบอกว่าแบตเตอรี่ฉีกจริงๆเราไปดู
ไม่เป็นไรเลย
ไม่จำเป็นต้องคืนทุนนะ
เออ
แต่เขาดีเขาซ่อม
แต่พูดได้ไหม
ไม่ได้
แบบดีนะ
เขาใหญ่กว่า
ไอบริษัทอะไรนะออนอีวีที่เขาทำ
อ๋อ EV ใช่
ออนวีเขา
ก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับแต่ว่าของ EV เขาจะซื้อของไปแล้วก็ไปทำคอนเทนต์แต่ของพวกผมเนี่ยก็คือทำของจริงเป็นหลัก อันนี้ก็คืออู่อันนี้ของกรุงเทพประกันภัยที่เราพาไปดูว่าเวลาเราซ่อมแบตเราทำยังไงบ้างอะไรแบบ อันนี้ก็เราจำ เรา ได้แบตมาแล้วก็เปิดดูว่าภายในแบตมันดียังไงนะครับก็คือใช้วิธีเขาเรียกว่า manual jump เนี่ย ต้องหาพินให้เจอเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องสแกนเข้าไป แบตไฮโวลต์
แบบพวกนี้ซื้อมาแล้วมันไม่จ่ายไฟเลยใช่ไหมครับ
ต้องสั่ง
ต้องสั่งใช่ไหมครับ
หรือถ้าพี่ไม่อยากสั่งคือแบตมันก็คือแบตเราก็เปลี่ยน
ถอด
BMS
เปลี่ยน BMS อย่างเดียว
ยกชุด
ซื้อ BMS อีก
ใช่ หรือเอาไปทำระบบโล ในนี้มันมี100อย่างตัวนี้มี114เซลล์ เราก็ไปหารให้มันลงตัวว่าจะเอาไปทำเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็ถ้าทำโซลาร์เซลล์ก็มันจะใช้ประมาณ16เซลล์
รุ่นใหม่เขาก็ทำเป็น high volt แล้วนะอาจารย์
ใช่ครับ high volt
DC high volt
เปลี่ยน BMS เป็น
ทำเป็นสามเฟส
high volt
ใช่ครับ
พวกผมได้รถพวกนี้มาค่อนข้างเยอะ ก็ประมาณนี้นะครับที่งานที่ทำอยู่ แล้วตอนนี้กระทรวงอุตสาหกรรมเขาก็เลยให้ถ่ายทอดเทคโนโลยีก็คือจ้างไปให้อบรม จริงๆการซ่อม EV ในไทยผมว่ามันไม่ยากนะแต่ว่าเราขาดคือ demand มันสูงกว่า supply ไปค่อนข้างมากมันแพงมาก พวกผมในโชคดีได้ไปอบรมกับบริษัทใหญ่ที่จีนก็คือ CATL หลงหยาง เขาทำกันเป็นล่ำเป็นสัน บางคนบอกทำ EV ต้องใส่ถุงมือ
ทำงานยาก
ทำยาก
คนเป็นช่างรู้เลยครับ
ใส่รองเท้าหนาๆไว้กันนะ
อันนี้เป็นอู่ EV ที่จีน
แล้วเมืองไทยมี
ได้เซอร์มาเรียบร้อยแล้ว
โอ้ได้เออแค่เอาเลย
เมื่อเช้าก็จะออกข่าวแคทแอลเนี่ยที่เป็น
นี่
เมอร์เซเดสเบนซ์มั้งที่ระเบิดแล้วก็ไฟไหม้ไป140คัน
อันนั้น LG หรือเปล่า
เขาบอกเบนซ์นะ
เบนซ์ CATL
ใช่ครับ
เบนซ์ใช้ CATL ด้วยเหรอ
เขาบอกเนี่ยใช้ตัวเนี้ยผม
อ๋อ
เนี่ยครับข่าวเมื่อเช้าเนี่ย
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน จริงๆเวลาจีนเขาซ่อม EV เขาไม่ซ่อมยากนะใช้เวลาแป๊บเดียวรถวิ่งเข้าวิ่งออกได้แป๊บเดียว คือประสบการณ์
อืม
นี่อาจารย์ต้องทำแบบนี้ศูนย์เลยเข้ามาเลยเดี๋ยวจัดการให้
เนี่ยตรงข้างไม่ต้นอ่ะ อยู่มีบริษัทใน อะไรนะมันก็ลงทุนสร้างอาคารให้ มันเป็นศูนย์ EV
ครับ
ก็ตามนโยบายอวก EV
นี่อาจารย์เอาพอซ่อมพวกนี้เดี๋ยวผมเขียนช่วยเขียนให้
อ่า
เครื่องมือมันใช้ไม่เยอะเลย บางทีเขาใช้เครื่อง insulator ตัวเดียวก็แก้ปัญหา EV ได้ละ
โดยส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาอะไรเป็นหลักครับ
ที่จีนที่เจอนะก็คือรถมันวิ่งมา 400,000 500,000 โลเนี่ย ถ้าไม่แบตเตอรี่พังถ้าไม่แบตเตอรี่มีปัญหามันจะมีปัญหาที่ค่าความต้านทาน ค่าความต้านทานของรถเนี่ยเวลามันลดต่ำลงรถมันจะไม่เปิดระบบ เพราะฉะนั้นต้องหาจุดว่ามันรั่วตรงไหน มันอาจจะเกิดแบบว่าฝุ่นเข้าไปเกาะแล้วความชื้นเข้าไปเกาะแล้วทำให้ค่าความต้านทานไม่เปิด พอค่าความต้านทานมันต่ำระบบมันตรวจสอบเจอมันจะไม่ปล่อยไฟขึ้นมาไม่ปล่อยไฟให้ขึ้นมา นี่สาเหตุหลักๆเลยที่รถวิ่งไม่ได้ ในไทยก็มีปัญหา ก็คือค่าความต้านทานลงโครงที่ระบบแอร์
อ๋ออยู่ที่แอร์
ที่เขาทำ ใช่ใช่แต่ที่จีนบางทีมันก็ลงที่แอร์ด้วยลงที่สายด้วยลงที่หัวชาร์จด้วยอะไรแบบนี้ นะครับทีนี้เขาก็ต้องหาสาเหตุ บางทีก็ต้องยกแบตเตอรี่ลงมาแล้วก็มาซ่อมข้างนอก นี่ห้องซ่อมแบตเตอรี่ของ CATL
แต่เวลายกแบตเตอรี่มันก็ต้องยกทั้งคัน
ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะมันตั้งอยู่บนคาน
คือที่จีนเขาทำเป็น เขาไม่ลำเหมือนไทย <laughs> ไม่มีอาจารย์มาบรรยายไม่มีคือบางทีแบบว่างมากอะ เนี่ยเขาแบบโอ้โห
ยังไม่ขึ้นยังไม่เห็นเลย
safety
อย่างนี้เลย
ไม่มี
มันไม่ได้ปรับไปเลยปรับไปเหรอ ผมเดี๋ยวเมื่อกี้มันยังขึ้นอยู่นะ
คือเขาทำจริงจังนะครับ
ไม่ไม่กลัวระเบิด
อ๋อ
มัน
ยังไม่ได้เปิดสวิตช์เตือน
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ได้ระเบิดง่ายขนาดนั้น
สวิตช์เครื่อง เช็คเครื่อง
คือคอสที่จะทำให้ระเบิดมันไม่ใช่ง่ายๆนี่ก็เอามาให้ดูครับ
สวิตช์เครื่องอาจารย์อะไรเดินไม่กับอาจารย์ อืม
เรามาต่อ
อ๋อไม่ได้ตอนนี้นะ
ก็เดี๋ยวภาคเช้าจะเน้นเป็นบรรยายก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวภาคบ่ายก็มาเน้นมาเล่นกันนะครับผมก็เตรียมของเล่นมานะครับก็พรุ่งนี้ของอาจารย์นะครับ
ได้ตอนไหน ชาร์จ ชาร์จ ที่มันตอนนี้ ก็ชาร์จเลย ชาร์จไง แอนไม่ออก
ทดสอบทดสอบ
อ๋อ
โอเคนะครับ ก็ ไอเนี้ย